ค่ะ สวยสุดๆค่ะ แต่ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากพอสมควรนะคะ ก็ดูสิ สวยแท้เขาว่าเป็นมาต้นเตยเขาเอิ้นมาต้นเกตต้น โอ้โห ดูสิ ร้อนจริงๆเลยเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก่อนจะกลับเราก็ต้องพาทุกคนไปหาเที่ยวก่อนนะคะ ไปเที่ยวดูเกาะก่อนนะคะ อ่า ไปเที่ยวไม่ใช่เกาะนะคะ ไปแบบว่าดู รอบๆเกาะค่ะ ก่อนกลับบ้าน เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวรอบเกาะไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วเราก็จะพากันไปเที่ยวเรื่อยๆนะคะ ตามเรามานะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวของต้อหลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
En rundtur på hela ön eller?
ฮะ
Är det en rundtur, rundtur på hela ön eller?
Um, jag vet inte.
Det här.
Titta vi.
Nej, nej, nej. Det är vi går på åker och stanna. Sen vi går på ön, sen tar vi annan bil sen vi ska tillbaka. Det är inte mellan chaufför. Det bara.
De har bron också som går uh, titta när det vi kommer eh, till hit stanเนี่ย den är jättefin. เราก็จะนั่งนั่งนั่งรถดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ จุด
Här har vi varit.
จ๋อ นี่ก็คือพระอภัยมณีกับนางเงือกค่ะลูก นี่พระอนามัยพระอภัยมณีถ้าเป่าปี่ใครๆก็หลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นตำนานของเกาะเสม็ดนะคะ ก็จะมีตัวละครมีอยู่พระอภัยมณีแล้วก็นางยักษ์ ผีเสื้อสมุทรแล้วก็นางเงือกค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคน นั่งรถสองแถวไปเที่ยวเรื่อยๆเนาะ เออ den här de gjort niเนี่ย Förut finns inte här.
Nej, vi trappa här.
อ๋อ เมื่อก่อนสองปีที่แล้วต้อมามันยังไม่มีตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มทำมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ทำมาถึงตรงนี้แล้ว เออทำ
Idag var det stora vågor.
ทำ โอ้ย
Stora vågor här. Det var här.
คลื่นคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก เส้นทางนี้จะไปอ่าวพร้าวนะคะ เส้นทางนี้จะไปอ่าวพร้าวแต่เราจะไป อ่าวปะการังนะคะ อ่าวปะการังที่เขาบอกว่าจะมีวิวสวยที่สุดแล้วก็สุดสุดอ่าวนะคะ เราจะไปตรงโน้นกัน
Ingenting, jag var helt öppna.
มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึง
Hur jag vill veta hur länge vi ska vänta, det är därför.
เอ่อ มาถึง เอ่อ อ่าวประการังเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะดูจุดชมวิวเดินชมก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ถ่ายทุกคนมาเที่ยวน้ำต้อนะคะ อู้สวยมากเลย สวยมากค่ะทุกคน อยากให้ต้อมาเที่ยว เออ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกับต้อค่ะว่า เกาะเสม็ดนี่สวยจริงๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้ต้อยังไม่เคยมานะคะ ทุกคนค่ะ ต้อยังไม่เคยมาว่าตรงนี้มีอะไรสวยๆ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนตามต้อและครอบครัวมาเที่ยวได้นะคะ ตามต้อแล้ว
Stå nog det.
ตามต้อมาเที่ยวกับครอบครัวได้นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายหรือว่า เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่ ก็มาเที่ยวด้วยกับต้อนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ต้อก็ไม่มีโอกาสที่จะมาบ่อยๆ อาจจะเป็นหลายปีมาครั้งหนึ่งนะคะ มาตรงนี้ถ้าเรามาแล้วเราก็จะไปที่ใหม่เรื่อยๆ อย่างที่ปีที่แล้วเราก็พากันไปที่เกาะช้างกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากดูว่าต้อไปเกาะช้างมีอะไรน่าเที่ยวมั่งก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แต่ตอนนี้และปีนี้เราก็มาเที่ยวเกาะเสม็ดเสร็จทุกรายเหมือนเดิมนะคะ เกาะเสม็ดเสร็จทุกราย คำว่าเสร็จทุกรายนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ คืออดที่จะ อ่า อดที่จะ อ่า ลงเรือไปดำน้ำดูปลา หรือว่านั่งรถมาชมวิวตามอ่าวต่างๆนะคะ นี่คือความเสร็จทุกรายนะคะ ไม่มีใครพลาดนะคะ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาดูให้ถึงที่สุดนะคะ ทุกคนมาเที่ยวกับต้อมาดูกับต้อนะคะ ค่ารถนะคะ ต้อก็จะพูดให้ฟังค่ารถเหมา เขาจะเป็นเหมามานะคะ ต้อจะเหมามา อ่า ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทถึงสุดอ่าวนี่ค่ะ ถึงสุดอ่าว แต่ถ้า แต่ถ้าเราไม่เหมา เราก็เขาก็จะประมาณสิบ อย่างน้อยสิบคนนะคะ เขาถึงจะขับมา แล้วก็คนละหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทเที่ยวได้นะคะ มาค่ะ ก็จะพาดูจุดสวยๆตรงนี้นะคะนี่ค่ะ มีชิงช้าให้นั่ง นั่งเล่น สวยบรรยากาศสวยมากนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีบันไดให้เราลงไปดูข้างล่าง ไปค่ะ ไปลงบันไดไปดูข้างล่างกับต้อนะคะ ก็วันนี้ต้อก็จะมาดูเป็นวันสุดท้ายของเกาะนะคะ เพราะว่าต้อจะกลับไปที่สัตหีบไปที่บ้านแล้วนะคะ ต้อจะกลับไปแล้วก็ส่วนลูกๆเขาก็จะรออยู่ที่นี่อีกสองวันนะคะ เขาจะเที่ยวอยู่ที่นี่สองวัน ตรงบันไดก็จะมีเชือกให้เราจับทำบันไดลงดีนะคะ โอ้โห ต้นเตยสวยงามมากค่ะ สวยงามมากจริงๆ ดูค่ะทุกคน มีอะไรที่สวยงาม นี่คืออ่าวปะการัง ที่มีความสวยงามมากๆ เป็น สัญลักษณ์ความสวยงามของอ่าวนะคะ โอ้โห Om han vill stanna, vänta och kan göra, ingen fara. อุ๊บ เป็นบันไดสวยจริงๆ พี่น้องคะ ใครๆที่อยู่ตรงนี้ก็แวะเข้ามาดูนะคะ การท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเกาะเสม็ด ดูตั้งคลิปแรกถึงคลิปสุดท้ายนะคะ ก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้ดูว่าเกาะเสม็ดมีตรงไหนที่น่าเที่ยวมั่งนะคะ ก็ สามารถดูคลิปต้อได้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ต้นคลิปจนจนถึงคลิปสุดท้ายที่ต้อ อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้อว่าต้นเตยนะทำไมมันแบบว่ามีลูกนะคะ ต้อไม่เคยเห็นนะคะว่า เขามีลูกนะ แต่นี่สวยงาม เป็นลูกแดงๆอ่ะ ไปลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยแท้เขาบอกเป็นว่าต้นเตย เขาเอื้นว่าต้นเกต ต้นเกต ต้อรู้แล้วว่าต้นอะไร มันคือต้นเกตนะคะ ต้นเกตค่ะ โอ้โห นี่หินจะเป็นชั้นๆเลย อู้อู้อู้ขึ้นยาก อู้สวย
Krabba.
คราบบะ
Klättrar på berget där.
อุ้ย นั่นค่ะปู สามีตัวบอกว่าดูปูนั่นค่ะ เห็นไหม ไหนอยู่ไหนล่ะ เห็นปูบอกจ้ะพี่น้องเนี่ยปูจ้ะ แดดมันร้อนจริงๆเลยเนาะ ทุกคนคะต้อพาทุกคนมาเที่ยวอ่าอ่าวอ่าวปะการังนะคะ ตอนนี้ค่ะมาเที่ยวอ่าวปะการังกับต้อเลยค่ะพี่น้อง เรามาดู วิวสวยๆงามๆของเกาะเสม็ดกันนะคะ เกาะเสม็ดตรงนี้ก็คืออ่าวปะการังก่อนที่ต้อจะกลับบ้านนะคะ ก่อนที่ต้อจะกลับสัตหีบก็พาทุกคนมาเที่ยวกับต้อและครอบครัวนะคะ มาเที่ยวกับต้อและครอบครัว ใครๆถ้า เอฟ ซี หรือว่าใครๆดูนะคะ ดูตั้งแต่ต้นคลิปที่ต้อมาเริ่มมาจากสัตหีบนะคะ ก็จะเห็นหลายๆคลิปนะคะ ต้อจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปไว้ให้ทุกคนดูเป็นตอนๆนะคะ ก็ติดตามต้อด้วยนะคะ ดูไปเรื่อยๆ เรามาเที่ยว เกาะเสม็ดกันค่ะ คือปีนี้เรามาเที่ยวเมืองไทยกัน เรามาเที่ยวเกาะเสม็ด ก็ เริ่มจากมาที่เราซื้อตั๋วมาลงเรือนะคะ ก็ หกสิบ บาทนะคะ หกสิบ บาทลงเรือข้ามมาเกาะเสม็ดนะคะ แต่ฝรั่งต้อยังไม่ได้ดูราคานะคะ ก็ดูคนไทยนะคะ คนไทยของเราแค่ หกสิบ บาทตั๋วข้ามมาเกาะเสม็ด แล้วก็มาเช่าโรงแรม อ่า แล้วก็ขึ้นเรือมาขึ้นเรือเข้ามาเหยียบก้าวเข้าเกาะเสม็ดอีก เราก็เสียคนละ สี่สิบ บาทนะคะ เสียคนละ สี่สิบ บาท ส่วนสามีต้อก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ เราก็มาเช่าโรงแรมที่ไม่แพงไม่เป็นโรงแรมนะคะ เป็นอ่าอพาร์ตเมนต์นะคะ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่งพัน บาทต่อขออภัยค่ะ ต่อคืนนะคะ เราก็มาอยู่ที่นี่ สาม วัน สาม คืนนะคะ ส่วนลูกต้อก็จะอยู่ต่อเป็น อีก สอง คืนนะคะ ก็จะอยู่เป็น สอง คืนต่ออีกที เขาชอบที่นี่มากเพราะว่าที่นี่สวย แล้วเราก็ไปเที่ยวเกาะกันค่ะ ไปเที่ยวเกาะนี่ทุกคนต้องติด ติดบัตรไปด้วยที่บัตรขึ้นมาเหยียบเกาะเสม็ดนะคะ เราต้องเอาบัตรตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ลงเรือไปทริปที่ว่าอ่า หก หกหรือห้าเกาะนี่แหละค่ะ เขาจะมีอาหารกลางวันให้เรากินด้วย แล้วก็พาเราไปดำน้ำนะคะ ก็แค่หกร้อยบาทเองนะคะ ไม่แพงค่ะ มีเงินพันมาเที่ยวได้ค่ะ ไม่ต้องหมกถึงหมื่นนะคะ มีเที่ยวเกาะเสม็ดหลักร้อยหลักพัน เที่ยวได้สวยๆงามๆค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอ่าวประการังกันนะคะ จุดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้อก็จะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนอีกเนาะค่ะ เดินไปดูจุดใหม่ค่ะ อุ้ยมันเป็นดอกเกดสมัยก่อนดอกเกดตรงนี้มันจะอยู่บ้านต้อนะคะ หอมหอมนะคะ แต่ต้อก็บ่เคยเห็นเห็นลูกเกดจังซี่จักเทียเนาะค่ะเนี่ย ลูกเกดต้อบ่เคยเห็นจักเทียเพราะว่าที่บ้านมันออกดอกแล้วพวกต้อก็สิเด็ดมาดมเนาะค่ะ เด็ดเอามาบูชาพระแล้วก็มาดมเนาะค่ะ แต่นี่มันมีดอกแล้วก็ได้ออกลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้อก็จะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปชมจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ถ้าจะยากหน่อยนะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันสูงนะคะ สูงค่ะ แล้วก็จะใช้ดึงเชือกจับเชือกขึ้นไปนะคะ เออ เทริด ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก โอ้โห เขาล่องเรือกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Tack så mycket.
พระเอกค่ะพระเอกของเรา